ก่อนจะไปกิจกรรมหลัก ขอแวะเติมพลังงานมื้อกลางวันสุดอร่อย กับข้าวผัดหมูกรอบของร้านแม่ค้าบริเวณนั้น ปริมาณให้เยอะมาก และรสชาติก็อร่อยถูกปากด้วย สำหรับในจุดที่สามนั้นนะคะ จะเป็นการปั่นจักรยานชมวิวรอบอ่างเก็บน้ำ เมื่อท้องอิ่มแล้วอาหารย่อยได้ที่แล้วเราจะไม่นอน เราจะไปซื้อตั๋วปั่นจักรยานครับ ซึ่งมีให้สองราคาคือปั่นคู่ เก้าสิบ บาท และปั่นเดี่ยว ห้าสิบ บาทนะครับผม หลังจากที่เราได้จักรยานคู่ใจแล้ว เราก็เริ่มปั่นชมวิวรอบอ่างเก็บน้ำกันเลย ระหว่างปั่นจักรยานนั้น เราสามารถมองลงไปเห็นทัศนียภาพของถนนมิตรภาพ ถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก และวิวทิวทัศน์ของเขื่อนลำตะคอง รวมถึงภูเขาต่างๆ ที่โอบล้อมอยู่รอบๆ ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามจับใจมากๆเลย แม้ว่ากล้องจะแอบสั่นเล็กน้อย เพราะวางไว้ในตะกร้าหน้ารถจักรยาน แต่การได้ปั่นชมวิวไปเรื่อยๆนั้น ปล่อยให้ลมปะทะหน้าแบบจอยๆนั้น ทำให้สมองเราได้พักผ่อนอย่างแท้จริง เป็นการรับพลังงานอย่างธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคลิปนี้ One Day Trip ได้จบลงอย่างสมบูรณ์ เป็นคลิปสั้นๆ ที่เต็มไปด้วยวิวสวยๆ และกิจกรรมสนุกๆ อยากให้ลองสัมผัสด้วยตัวเองดูนะครับ หากใครมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบ One Day Trip แนะนำที่ไหน สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเราจะไป One Day Trip ตามที่ท่านแนะนำมาได้เลยครับ ยังไงแล้วฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ